มาถึงคำถามประจำค่ำคืนนี้นายยิ่งถกกนกซักนะครับมาจาก
ค่ะ
Facebook ของเราคุณที่ใช้ชื่อ Facebook ว่านรารักษ์นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์คุณกนก
สวัสดีค่ะ
เราจำเป็นต้องให้ทิปพนักงานหรือเปล่าคะพอดีไปกินข้าวที่ร้านอาหารตอนจ่ายเงินไม่ได้ให้ทิปรู้สึกว่าพนักงานมองหน้าเราแปลกๆเคยเจอบางร้านพนักงานก็ยืนรอเลยค่ะอึดอัดจนสุดท้ายก็ต้องให้ทิปไปเพราะก็ยืนรอ แค่นี้เอง อาจารย์
เป็นคุณไปกินอาหารคุณให้ทิปไหม
เรา ให้
ให้ทำไม
ผมสงสารน้องๆเขา
คนนี้คนหนึ่งแหละให้ด้วยความรู้สึกว่าเราสงสารเขาเพราะว่า
ผมสงสาร ผมให้คือ ให้ทั้งถ้าเกิดเขาทอนเงินมาใช่ไหมผมก็จะให้แม้ว่าเรารูดบัตรเนี่ยเราก็ให้ต่างหาก
ต่างหากโอ้น่ารัก
แล้วถ้าเกิดตรงเคาน์เตอร์มีกล่องทิปเราก็หยอดให้
แล้วจะขึ้นรถใกล้คนดูแลรถอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่
3-4 ทอด
ใช่
เราก็ยินดีให้ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะอันนี้ก็คือเกิดจากความรู้สึกจากข้างในของตัวเองเป็นคนสงสารโอเคคุณดีมากค่ะแต่จริงๆแล้วพนักงานบางคนที่อยู่ในร้านนะคะเขาไม่มีเงินเดือนค่ะบางคนเขาได้เงินเดือนน้อยมากเขาให้อยู่ได้ด้วยทิป
สงสาร อ๋อ
ก็มีใช่ไหมคะอันนี้ประเภทหนึ่ง
โอ้โห
อีกประเภทหนึ่งนะคะทิปเป็นการวัดคุณภาพของการบริการค่ะถ้าหากทำงานดีถูกใจน้องคะพี่ให้100ก็สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะท่านให้100แสดงว่าเด็กคนนี้เช็ดดีเหลือเกินพอคายกระดูกหมูเสร็จปุ๊บรีบคว้าทิชชู่มาหยิบขอโทษนะคะท่านค่ะหยิบทิ้งให้โดยไม่รังเกียจอะไรเลย
บาง ทีก็ไปตามเมนูที่นานก็ไปตามรีบตามมาให้เราใช่ไหม
ใช่น่ารักพอหยิบน้ำจิบนิดนึงแก้วมากระดกต่อใส่ทันทีอะไรอย่างเงี้ย
แต่อาจารย์ในเมนูบางทีหลายร้านเนี่ยเขาก็จะเขียนว่ามันมีค่า service charge เอาไว้แล้วนะ
ค่ะถูกต้องค่ะมี service charge
ใช่อันนี้เด็กๆได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้าเรา ถูกต้องค่ะแต่เขาไปหารกันใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราหยิบเสร็จแล้วคุณกนก20เอาไปกินกาแฟ
ใช่ ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ครับ
อันนี้ได้เอง
อ๋ออันนี้ได้เอง
เข้าใจใช่ไหมคะถึงแม้จะมี service charge นะคะหรือจะมีบริการสวัสดิการใดๆให้กับพนักงานก็ตามเดียนก็อยากจะบอกว่าอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดินคนมีน้ำใจมีสตังค์ไปนั่งกินอาหารสั่งกุ้งตัวเบลอบลาติป50 บาทเสียดายเหรอคะกุ้งตัวนี้ต้อง10,000 กว่าบาท
เออใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะเดียนมีความรู้สึกเป็นส่วนตัวนะคะมีกินมีใช้อย่าขี้เหนียวติปค่ะให้เข้าไปเถอะค่ะ
แต่พนักงานที่แบบมายื่นเงินทอนให้แล้วก็รอทิปเนี่ยอันนี้ก็น่าเกลียดไปไหมอาจารย์
อันนี้น่าเกลียดค่ะเขาต้องวางเสร็จแล้วต้องถอยไปไกลๆและฉันเห็นบางร้านนะคะก็ทุเรศมากเลยนะคะ
คือ
คือแทนที่มันจะเอาแบงค์มาติ๊กมามันใส่เหรียญ10มา7 อันน่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
อ๋อเพื่อไม่ให้เราเก็บไป
ใช่ยังไงหน้าอย่างฉันคงไม่ให้หรอก20
ปรากฏว่าไม่แน่ได้อย่าง
เก็บหมดเลยไม่ให้เลย
<laughs> ไม่อาจารย์เขาพูดเล่นอาจารย์เขาให้
ถูกป่ะ ไม่คือบางทีเขาก็มีเจตนาจะเอาเงินติปอะค่ะเรียนเข้าใจเขานะคะ อาหารอร่อยบริการถูกใจก็อย่าแรงน้ำใจให้เขาไปเถอะค่ะนิดหน่อยนะคะ
ใช่อาจารย์พูดถูกต้อง
เขาไม่ได้มาบังคับหรอกค่ะแต่มันอยู่ที่ความรู้สึกของเราโถทำตังหล่นหาย10 บาท20 บาทให้เขาไปเถอะค่ะ
จะได้ทิปมากหรือทิปน้อยเนี่ยอยู่ที่นี่ความประพฤติของพนักงานการให้บริการใช่ไหมฮะ
ถึงแม้เขาแต่บางคนมาพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วเพิ่งมาเสิร์ฟอาหารวางไม่เป็นช้อนเชิญไม่เป็นเดียนก็ให้เขาค่ะเพราะเดียนถือว่าเขาเพิ่งเริ่มมาทำงานยังไม่เป็นเลยให้เขาเถอะค่ะ
ที่สุดจริงๆ สงสาร ใช่ ใช่ เขากำลังแบบดิ้นรนนะเนาะเอาละครับก็ตอบให้ท่านผู้ชมนะฮะแล้วคุณนารารักษ์ก็ได้เสื้อยิ่งถก
ค่ะ
กนกซักไปอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวสุดท้ายนะ
ตัวสุดท้ายนะฮะเพราะเราจะเปลี่ยนของแจกนะครับในสัปดาห์หน้าตอนที่เราจะมาตอน 17:15 น.นะครับ
ตกลงคุณพอรู้ไหมเขาจะแจกอะไรอ่ะ
ฮะไม่ใช่เสื้อ ไม่ใช่กกน ไม่ใช่เสื้อไม่ใช่กกนแต่
ล่ม
อะไรนะฮะไม่ใช่ร่มไม่ใช่ร่ม
เริ่มส่งพัสดุยาก
ใช่ไม่ใช่ร่ม
ดินสอยางลบ
อาจารย์อย่าเดาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่
อ้าว
อีก2 วันก็ถึงแล้ว
กิ๊บติดผม
ในระหว่างนี้ก็บอกต่อๆกันไปนะฮะ
ค่ะว่าเราย้ายเวลาแล้ว
ว่าดูช่อง 9 MCOT HD 17:15 น.แล้วเจอกันนะครับ
วันจันทร์นี้ไม่ต้องไป5 ทุ่มนะ5 โมงเย็น15 นาทีเจอกันนะคะ
บอกต่อๆกัน
เตรียมชามข้าวไว้ด้วยเลยแล้วก็นั่งดูไปก็กินข้าวกันไปนะคะ
ดีเลยนะครับลาไปก่อนนะครับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยกลางคืนไม่เจอกันแล้วอะ
อะไรอาวรอีกอะไรอาวรอีก
ปกติใส่ชุดนอนแล้วก็นั่งดูรายการอะ
ดูตัวเอง